คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะในแนวทางหวยฮานอยค่ะวันที่3เดือนมีนาคมปี46นะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะต้อมลงคลิปแนวทางหวยฮานอยลาวสตาร์นะคะทุกๆวันเลยแล้วมีหวยมาเลนะคะ หวยหุ้นแล้วก็หวยลาวพัฒนานะคะ หวยรัฐบาลไทยแล้วก็เลขเด็ดคนดังนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครค่ะเพื่อนๆคะเราไปดูผลฮานอยสูตรวัดดวงของวันนี้กันเลยนะคะวันที่2เดือนมีนานะคะเพื่อนๆ พิเศษนะคะออก909นะคะ909เด่นเลข9นะคะ เด่นเลข9เนาะท่านไหนที่รูด9นะคะ ก็คือจะเข้า09นะคะรูด9เข้า09เนาะแล้วก็เข้า ตัวที่ต้องเจาะนะคะ99ซื้อ99ก็ต้องการ96เพราะว่าเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันนะคะเราเข้าเป็นตัวกลับค่ะ เราเข้าเป็นตัวกลับเนาะ ส่วนปกตินะคะ ปกติออก462นะคะอันนี้ท่านไหนที่วิ่ง2นะคะ เราจะเข้า เลข2นะคะเข้าตัววิ่งเนาะก็คือ62นะคะแล้วก็07เราไม่เข้านะคะ13เราก็ไม่เข้าเนาะ เราเข้าแค่รูด9นะคะก็คือ09แล้วก็69แล้วก็ตัววิ่ง2ค่ะ เราเข้า62นะคะเพื่อนๆคะเราไปตามกันต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะสูตรวัดดวงงวดประจำวันที่3เดือนมีนาคมนะคะเพื่อนๆเลขเด่นนะคะ เลขเด่น จะเป็นเลข7กับเลข0นะคะเด่น7กับ0เลข7ก็จะมี70นะคะ71 78 79 นะคะ ส่วนเลข 0 ก็จะมี 01 02 05 แล้วก็ 08 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ ตัวกันกันไว้นะคะ เผื่อเลขเด่นทั้ง2ตัวของเราหลุดนะคะ กันเลข 6 ค่ะ เลข 6 ก็จะมี 60 61 64 ตัวสุดท้ายก็คือ 68 นะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดเนาะ เด่นเลข 7 และเลข 0 นะคะนำเลข 7 และเลข 0 มาวิ่งรูดได้เลยค่ะ วิ่งเลข 7 แล้วก็รูดเลข 0 นะคะ เน้นๆนะคะเพื่อนๆ สูตรวัดดวงนะคะ มีเลขเด่นและมีตัวกันนะคะ เพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ กันลืมเนาะ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนะคะ พรุ่งนี้ก็มาเปิดดูนะคะ หรือว่าจะแชร์ไปยังเฟซก็ได้นะคะ กลับไปดูย้อนหลังได้เนาะ เพื่อนๆคะที่สำคัญเนาะต้องเน้นย้ำไว้ทุกๆคลิปนะคะ เน้นย้ำไว้เนาะว่าอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับค่ะ เพื่อนๆคะต้อมขอให้ทุกๆคนนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญ เพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ ทำบุญกับพระในบ้านได้บุญที่สุดค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย